คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อนำเสนอคลิปวิดีโอ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชม เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เนื้อหาชุดตัวเลข เกิดจากหลักการการเก็บสถิติ การคำนวณและการคาดคะเนตามความน่าจะเป็นเท่านั้น ใช่อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ ทางช่องไม่สนับสนุน ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ช่องหวยเด็ด หนึ่งร้อยเอ็ด สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางตัวล่าหวยหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ ตัวล่าทั้งวันเจอหยุด วันนี้แอดให้ล่าไปที่ หก นะครับ ชุดเจาะครับวันนี้ หกสิบ หกสิบสี่ หกสิบเก้า ล่าเม็ดเดียวเน้นๆวันนี้จัดไปที่ หกสิบสี่ ครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ แอดฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ ช่องหวยเด็ด หนึ่งร้อยเอ็ด ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ